เหรียญเหมราช บทที่ห้า ลีเมยืนตะลึงที่หน้าห้องลูกชายจากประตูที่เปิดอยู่ทำให้มองเห็นภาพภายในห้องเมวลีนอนอยู่บนเตียงอคิน ส่วนลูกชายลีเมนั้นนั่งซบหลับอยู่ข้างเตียงไฟฟ้าในห้องยังเปิดสว่าง นี่มันอะไรกัน ซกเตียงรีบดึงมือลีเมให้พ้นจากหน้าห้อง อย่าคุณอย่าอึงไป ซกเตียงแกเห็นไหมอีหนังนั่นมันเข้ามานอนกับอาคังโอ้ยฉันจะบ้า ทำไมมันถึงได้ไวไฟอย่างนี้ก็ไม่รู้ คุณเข้าใจผิดแล้วล่ะ ยังจะเถียงแทนอีกหรือ ลีเมตวาดแต่ไม่กล้าทำเสียงดังซกเตียงส่ายหน้า ฟังก่อนคุณเขาอยู่ในห้องเดียวกันใช่แต่เขาไม่ได้นอนด้วยกันคุณก็เห็นไม่งั้นเขาจะเปิดประตูไว้ทำไมไฟก็สว่างคุณคังก็นั่งหลับนกอยู่นั่นคุณใจเย็นไว้ก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งตีโพยตีพาย ลีเมสงบลงบ้างแต่สีหน้ายังคงโกรธอยู่อย่างเดิม อาคังคบได้ยังไงเด็กแก่นอย่างนี้ ฟังเหตุผลเขาดูก่อนก็แล้วกันฉันว่า ทางที่ดีคุณลงไปรอที่ห้องอาหารฉันจะทำไม่รู้ไม่ชี้เรียกพวกเขาเอง ฉันว่ามันคงไม่เป็นเรื่องร้ายแรงอย่างที่คุณคิดหรอก ลีเมอ้าปากเหมือนอยากพูดแต่แล้วก็เปลี่ยนใจสะบัดหน้าเดินไปจากที่นั่น ซกเตียงถอนใจยาว ก่อนจะยกมือเคาะประตูดังๆให้ทั้งเมวลีและอาคินรู้สึกตัว หวัดดีฮะแม่ อาคินเดินนำหน้าพาเพื่อนสาวของเขาเข้ามาในห้องอาหารใบหน้ายังเซียวอยู่ต่างจากเมวลีที่ดูสดใสกว่าปกติหล่อนกล่าวสวัสดีลีเมและไม่สนใจว่าจะได้รับการทักทายตอบหรือไม่ เมวลีกำลังคิดว่าทำไมปุรณินไม่อยู่ในห้องนั้นด้วย พี่ปีเตอร์ล่ะอาคัง ลีเมนั่งคอแข็งเมวลีไม่เห็นใครอยู่ในสายตาหล่อนมาแค่คืนเดียวก็ทำตัวราวเป็นเจ้าของบ้านภาพที่หล่อนนอนบนเตียงอาคังยังติดตาอยู่ ถึงจะมีอะไรกันหรือไม่ลีเมก็ไม่ชอบใจอยู่ดี ไปตามสิพี่เขาอยู่ในห้องหนังสือ ลีเมพยักหน้ากับอาคินนึกว่าเมวลีจะวิ่งตามไปด้วยเพราะเห็นในตาหล่อนประปรายแต่หญิงสาวกลับเดินไปที่เก้าอี้ด้านขวาติดกับหัวโต๊ะ เมนั่งตรงนี้นะคะ นั่นที่อาคัง เมวลีชะงักเล็กน้อยโต๊ะอาหารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสำหรับสิบคนถ้าปุรณินนั่งหัวโต๊ะลีเมก็คงนั่งคนละฟากเพราะฉะนั้นยังมีที่เหลือทางซ้ายมือ งั้นเมจะนั่งตรงนั้น เมวลีก้าวฉับๆไปที่หมายตาเอาไว้ผมสีน้ำตาลตัดเฉดแดงทำให้ใบหน้านวลผ่องยิ่งขึ้นรูปร่างเพรียวระหงในเสื้อและกางเกงรัดรูปสีสดบาดตาเมวลีเอ่ยลอยลอย เมื่อคืนคุยกับอาคังจนเกือบเช้าเผลอหลับไปเมื่อไหร่ไม่ทันรู้ตัว เธอทำอย่างนี้บ่อยหรือ ลีเมถามเรียบๆซ่อนความไม่พอใจไว้อย่างแนบเนียน คงไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากเห็นผู้หญิงเข้าไปอยู่ในห้องนอนผู้ชายทั้งคืนแม้ว่าผู้ชายจะไม่ได้เป็นฝ่ายเสียหายก็ตาม ไม่บ่อยนักหรอกค่ะแต่พอดีเราคุยกันถึงเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับพี่ปีเตอร์ เกี่ยวกับเสี่ยเล็ก ลีเมทวนคำทำไมถึงอยากรู้เรื่องของเขา เมวลียิ้มจนเห็นฟันซี่เล็กๆขาวสะอาดเรียงเรียบหล่อนตอบตรงที่สุดจนลีเมสะอึก เพราะเมชอบพี่ปีเตอร์ ลีเมพยายามนึกเปรียบเทียบผู้หญิงคนนี้คงไม่แก่อ่อนกว่าคจารินและปาลวีเท่าไหร่แต่หล่อนมีความกล้าและเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่าสองคนนั้นคจารินกลายเป็นไร้เดียงสาเมื่อเทียบกันส่วนปาลวีก็ไว้ตัวเก็บความในใจไม่เปิดเผยลีเมกลัวว่าความจริงจังของเมวลีอาจทำให้ปุรณินเปลี่ยนใจได้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป ลีเมรับประทานอาหารเช้าอย่างเงียบๆและเคร่งขรึม ถ้าอาคินไม่กลับมาบ้านหล่อนก็จะเลยไปบริษัทหาอะไรรับประทานที่นั่นวันนี้ทั้งๆที่คิดล่วงหน้าว่าจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากลับกลายเป็นว่าต้องขัดอกขัดใจกับผู้หญิงที่คุยกับปุรณินจ้อราวกับรู้จักมานานปีลีเมได้ยินเสียงอาคินถามพี่ชายของเขาว่า พี่ปีเตอร์จะไปบริษัทตอนกี่โมงครับ เสร็จแล้วก็จะไปเลยเพราะสายหน่อยพี่มีประชุมถามทำไมหรือ ผมอยากแวะไปหาหมอฟันติดรถพี่ไปได้ไหมครับ รถเรามีตั้งหลายคันไม่อยากขับเองก็ให้เกียมขับให้จะได้พาเมวลีเที่ยวด้วยไม่ดีหรือ ยังไม่ทันที่อคินจะได้ตอบเมวลีก็ขัดขึ้นเสียก่อนอคินสัญญาว่าจะพาเมเที่ยวค่ะพี่ปีเตอร์ตอนนี้เกิดเปลี่ยนใจจะไปทำฟันซะแล้วเอางี้ดีกว่าให้เขาไปของเขาเมติดรถไปกับพี่ปีเตอร์แล้วพี่ก็ drop เมลงที่ shopping center มันอยู่ใกล้ที่ทำงานพี่ปีเตอร์ไม่ใช่หรือคะ เมมีของที่ต้องซื้อมากมายแล้วคิดว่าจะทำผมด้วยตอนเย็นเมก็จะไปรอพี่ที่บริษัทเราจะได้กลับมาด้วยกันได้ไหมคะ ลีเมมองหน้าพี่ปีเตอร์เห็นเขายิ้มนิดๆยังไงก็ได้ถ้าไม่กลัวไปนั่งจับเจ้าเพราะบางทีงานผมก็ติดพันไปจนค่ำอาคังพี่จะแวะไปส่งเธอก่อนที่คลินิกหมอฟันเสร็จแล้วก็ไปนัดเจอกับเพื่อนที่ช้อปปิ้งเมวลีจะได้มีเพื่อนเราไปกันหมดนี่แหละให้เจ้าเกียมมันขับรถไปตอนเย็นแวะกินอะไรก่อนเข้าบ้านก็ได้ มุมปากลีเมมีรอยยิ้มเมื่อเห็นเมวลีทำหน้าเบ้แผนของหล่อนที่วางไว้เพื่อจะอยู่ใกล้ปุรณินไม่สำเร็จเสียแล้วสมน้ำหน้า คุณริว หล่อนสะดุ้งเมื่อปุรณินร้องเรียกขณะที่ทุกคนลุกจากโต๊ะเขามองตรงมาที่หล่อน ผมอยากคุยด้วยขอเวลาสักสิบนาทีในห้องหนังสือได้ไหมครับ เสี่ยเล็กมีธุระอะไร ลีเมถามเมื่อชายหนุ่มปิดประตูห้องหนังสือเขาผายมือไปที่เก้าอี้ เชิญนั่ง ท่าทางเป็นการเป็นงานของเขาทำให้ลีเมต้องออกปากว่า คุณทำให้ฉันร้อนใจ ที่จริงก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรนักแต่เผอิญเราไม่ค่อยมีโอกาสพบกันผมก็เลยต้องรีบพูดก่อนอาคังเขาบอกผมว่าเขาอยากไปเมืองไทยเขาไม่กล้าพูดเองให้ผมช่วยพูดให้ ไปทำไม ลีเมขมวดคิ้วเด็กคนนี้ตลกเขานึกยังไงของเขาตัวเองไม่รู้จักใครสักคนที่นั่น ก็เพราะอย่างนี้เขาถึงกลัวคุณริวจะเป็นห่วงเขาจะไปกับทัวร์เขาอยากเห็นบ้านเกิดเมืองนอนอาคังเป็นผู้ชายผมคิดว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แล้วทำไมเขาไม่พูดกับฉันเอง พูดแล้วก็ถอนใจรู้ดีว่าลูกชายสนิทสนมกลมเกลียวกับพี่ชายมากเพียงไร ว่าไปแล้วฉันก็ไม่ค่อยห่วงเขาแล้วเดี๋ยวนี้เขาแข็งแรงดูแลตัวเองได้แต่ฉันเป็นห่วงอาคังไปแล้วเพื่อนของเขาล่ะจะปล่อยให้อยู่ที่นี่หรือ คุณริวหมายถึงเมวลีใช่ไหมปุรณินถามใบหน้าออกจะมีรอยยิ้มเลือนๆเมื่อถามว่าคุณริวห่วงอะไร ฉัน เออฉันไม่ได้ห่วงเขาหรอกเสี่ยเล็กทำไมไม่บอกอาคังให้เขาส่งเพื่อนกลับอังกฤษไปเสียทีล่ะ ผมไม่ยักทราบว่าคุณริวเบื่อเมวลีเพราะเท่าที่ผมดูเขาก็เป็นคนโอเคไม่เสียหายคุณไม่อยากให้เขาคบกับอาคังงั้นหรือ คบกับอาคังเสียฉันยังไม่เป็นห่วงเท่ากับ เออช่างเถอะฉันไม่อยากพูดแล้วขอบคุณที่บอกแล้วฉันจะคุยกับอาคังอีกทีอ๋อได้ข่าวว่าเจ้าสัวซันมาที่นี่แล้วใช่ไหมคะท่านเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหม ครับท่านสบายดีแข็งแรงเหมือนเดิมท่านฝากความระลึกถึงมาด้วยแต่ อะไรหรือ ผมเพิ่งทราบว่าท่านมีเลขาใหม่แทนอาซาเป็นผู้หญิง ลีเมไม่ได้ทำหน้าแปลกใจแม้แต่น้อย สมัยนี้ผู้หญิงเก่งๆมีถมไปอย่างน้อยก็มีคนหนึ่งละที่เก่งในบ้านนี้ ปุรณินไม่ได้สนใจถ้อยคำกระแนะกระแหนของลีเมเพราะทุกครั้งที่พูดถึงเลขาของเจ้าสัวซันชายหนุ่มมักจะคิดถึงน้ำเสียงของหล่อนกลับไปกลับมาไม่รู้จบ ดิฉันครีมาค่ะเป็นเลขาเจ้าสัวซัน ครีมาครีมา ครีมาวิ่งเหยาะๆมาตามทางลาดลงเขาเตี้ยๆทุกเช้าหล่อนจะมาวิ่งที่นี่เป็นประจำบางครั้งก็แวะดื่มกาแฟก่อนเข้าบ้านแต่เช้าวันนี้ครีมามองเห็นรถเก๋งสีเทาเงินจอดอยู่ที่เชิงเขา ชายวัยกลางคนผมขาว แต่ตัดสั้นเกรียนยืนชะเง้อมองหญิงสาวจึงโบกมือให้ก่อนวิ่งเข้าไปหา ลุงสงมาทำไมคะ คุณลุงเป็นอะไรหรือเปล่า ครีมาถามถึงเจ้าสัวซันเป็นประโยคแรก เพราะสงไม่เคยมารับครีมา มักจะเดินกลับบ้านเอง เป็นการออกกำลังกายไปในตัว แต่เมื่อสงยิ้ม หล่อนก็ค่อยสบายใจขึ้น เจ้าสัวก็ห่วงคุณหนู เห็นว่าเมื่อคืนอยู่คุยจนดึก กลัวไม่มีแรงวิ่ง ให้ผมเอารถมารับ อ้อ ดูเหมือนคุณบุรพัฒน์จะโทรมาด้วยว่าจะมาถึงเย็นนี้ งั้นหรือคะ ฉันจะเช็คเวลาเครื่องบินเข้าให้แน่นอนอีกที ครีมาเปิดประตูหน้าขึ้นไปนั่งคู่กับคนรถ สงถามว่า คุณหนูจะแวะร้านกาแฟไหม ไม่ละค่ะ กลับบ้านเลยดีกว่า อยากถามคุณลุงว่าคุณบุรพัฒน์จะมาพักที่บ้านหรือที่โรงแรม จะได้เตรียมจัดห้องไว้ ผมไม่นึกว่าคุณบุรพัฒน์จะมาอยู่นิวยอร์ก นึกว่าอยู่แคนาดาเสียอีก มาอยู่นิวยอร์กได้เดือนหนึ่งแล้ว เห็นว่ามาติดต่อธุระ เคยคุยกันทางโทรศัพท์ คุณบุรพัฒน์ไม่บอกว่าจะลงมานี่ ก็คงจะคิดถึงเจ้าสัวละมัง คนที่ฟังไม่ได้มีสีหน้าผิดปกติ ได้แต่พยักหน้าเห็นด้วย น่าจะเป็นอย่างนั้น ทุกครั้งที่คุยกัน คุณบุรพัฒน์จะถามถึงคุณลุงอย่างเป็นห่วง คุณลุงท่านอายุมากแล้ว แต่ท่านก็โชคดีที่มีคุณหนูอยู่ใกล้ๆ บางทีเราก็ไม่ต้องการอะไรมาก เพียงคนรู้ใจสองสามคนก็พอ สงเหลือบตามอง เห็นฝ่ายนั้นเบือนหน้ามองวิวข้างทาง ใบหน้าแม้สดใสด้วยวัยสาว แต่ช่างราบเรียบไร้ชีวิตชีวาอย่างที่ควรจะเป็น ไม่บ่อยนักหรอกที่สงจะได้เห็นในตาโตเป็นประกายสุขใส พร้อมรอยยิ้มน่ารักที่สามารถทำให้หัวใจคนแก่ชุ่มชื่นขึ้น คุณหนูทราบใช่ไหมว่าเจ้าสัวห่วงคุณหนู รถเคลื่อนไปช้าๆไม่เร่งร้อน กระจกเปิดแง้มให้ลมบริสุทธิ์ถ่ายเทเพิ่มความสดชื่น เส้นผมที่ชื้นด้วยเหงื่อในตอนแรกเริ่มแห้ง ทำให้เห็นลูกผมขมวดตามเชิงหน้าผากและท้ายทอย ครีมาหันมายิ้มอ่อนๆ พูดคล้ายจะแย้ง ฉันก็ไม่ใช่เด็กแล้ว แต่คุณหนูก็เด็กมากๆในสายตาเจ้าสัว เจ้าสัวรักคุณหนูมาก แต่บางครั้งท่านก็พูดว่าไม่อยากให้คุณหนูอยู่ใกล้คนแก่ กลัวว่าคุณหนูจะเฉาซะก่อน คนแก่ไม่มีอะไรที่เจริญหูเจริญตา นั่งคอยวันตายไปวันๆ คุณหนูควรอยู่ในที่สดชื่น แวดวงคนหนุ่มสาว เพิ่งรู้ว่าคุณลุงก็คิดมากเหมือนกัน ครีมาหัวเราะจนเห็นลักยิ้ม ทำไมกับฉันถึงไม่พูดแต่ไปบ่นกับลุงสงแทน บางทีก็นั่งคุยกันถึงความหลัง ผมอาจไม่ใช่ข้าเก่าเต่าเลี้ยงของท่านมาแต่อ้อนแต่ออกแต่ความเชื่อมโยงของเจ้านายเก่าผมกับเจ้าสัวก็ทำให้พูดกันรู้เรื่องผมก็เห็นด้วยกับเจ้าสัวเดี๋ยวนี้คุณหนูเงียบลงเก็บเนื้อเก็บตัวเอาแต่ทำงานกับหนังสือไม่สนใจอะไรเลย ตายจริงครีมาอุทานแก้มเป็นสีระเรื่อฉันทำให้คุณลุงกับลุงสงต้องห่วงถึงขนาดนั้นเชียวหรือ คิดมากกันไปใหญ่แล้วฉันเองก็มีความสุขดีไม่มีอะไรต้องให้บ่นหรือว่าเรื่องนี้ทำให้คุณลุงเรียกตัวคุณบุรพัฒน์ลงมาพาฉันเที่ยว ผมว่าคุณบุรพัฒน์ก็อยากมาอยู่แล้วรอแต่โอกาสเท่านั้น สงทำนายด้วยซุ้มเสียงราวกับรู้ความในครีมาเลยไม่พูดต่อเพราะกลัวเข้าเนื้อบุรพัฒน์เป็นหลานห่างๆของเจ้าสัวซันเป็นเจ้านายครีมาในตอนที่หล่อนมองหางานและย้ายที่อยู่บุรพัฒน์เป็นหนุ่มโสดอนาคตไกลมุ่งมั่นแต่การทำงานจนลืมเรื่องส่วนตัวเขาสอนงานให้ครีมาจนเชี่ยวชาญภายในเวลาไม่ถึงขวบปีกระทั่งหล่อนเข้าใจลึกซึ้งด้านธุรกิจ แต่พอเขาเริ่มปล่อยวางตั้งใจหันมาสานเรื่องส่วนตัวเจ้าสัวซันก็มาดึงคนของเขาไปด้วยเหตุผลที่บุรพัฒน์ปฏิเสธไม่ได้ ถ้าไม่ใช่เพราะอาซาป่วยเป็นมะเร็งและคุณลุงไม่มีใครผมจะไม่ยอมปล่อยคุณไปเด็ดขาดผมสร้างคุณเพื่อให้คุณเป็นคู่คิดของผมรู้ไหมครีมา แต่คุณลุงเป็นผู้ที่ส่งฉันมาให้คุณเพราะฉะนั้นท่านก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกตัวฉันกลับได้ทุกเวลา ครีมาน่าจะปลอบเขาได้มากกว่านั้นแต่หล่อนไม่ต้องการให้บุรพัฒน์มีความหวังทั้งๆที่เขาเป็นบุรุษที่ไม่มีข้อน่ารังเกียจแม้แต่ประการเดียวกระนั้นเขาก็ไม่ใช่คนที่ครีมาต้องการความใจแข็งของครีมาทำให้เขาหันไปพึ่งเจ้าสัว แต่ท่านก็ปฏิเสธเขาตรงไปตรงมา เรื่องความรักความพอใจเป็นสิ่งที่บังคับหรือช่วยกันไม่ได้ถ้าเขาพร้อมเมื่อไรเขาก็คงจะเปิดประตูรับแกเองหากเขาไม่มีใครอยู่ในหัวใจเรียบร้อยแล้ว คุณลุงพูดอย่างนี้หมายความว่าครีมามีใครแล้วหรือครับ ฉันไม่รู้ ไปถามกันดูเอาเองถ้าเขาไม่มีก็แสดงว่าแกอาจมีทาง บุรพัฒน์ไม่ได้ถามจนแล้วจนรอดเมื่อครีมามาทำงานกับเขาบุรพัฒน์ไม่เคยเห็นหล่อนมีใครและเมื่อมาอยู่กับเจ้าสัวหล่อนก็ยังสันโดษเช่นเดิมเขาจึงมั่นใจและไม่คิดรุกเร้าหล่อนในขณะนี้ อุ๊ยระวังค่ะลุงสง สงขับรถผ่านไฟเขียวมาแล้วแต่ก็ต้องเบรกจนตัวโกงเพราะมีรถอีกคันเลี้ยวซ้ายมาจากฝั่งตรงกันข้ามปาดหน้ารถเขาไปอย่างกระชั้นชิดเขาสบถเป็นภาษาจีนด้วยความลืมตัวขณะที่ครีมาหน้าซีดหล่อนไม่ได้กลัวเพียงแต่ตกใจคาดไม่ถึงเพราะจำหน้าคนขับรถอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดี ปลวีวางช่อ Lily of the Valley ลงบนหลุมศพแอนดรูอย่างอ่อนโยน ทนุถนอมสถานที่อันเป็นนิรันดร์ของเขาอยู่ภายใต้ร่มเงาของไม้ใหญ่ที่ให้ความร่มรื่นชั่วนาตาปีหญิงสาวหอบน้อยๆ พลิกข้อมือดูนาฬิกาก่อนเงยมองไม้กางเขนที่เป็นเสมือนประตูกั้นโลกของเขาและหล่อนชั่วกาลอวสาน เกือบมาไม่ทันเวลาที่พบคุณเป็นคนแรกฉันขับรถฝ่าไฟแดงหลายตลบจนเกือบโดนใบสั่งแอนดรูคะครบสามปีแล้วนะที่คุณจากไป แต่สำหรับฉันเหตุการณ์ทุกอย่างเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ นั่นอาจเป็นเพราะฉันคิดถึงคุณมากมายคิดถึงยังไม่เคยคิดว่าจะคิดถึงใครได้มากเท่านี้ความรักความอาทรที่คุณมอบให้ระหว่างที่คุณยังมีชีวิตอยู่เปลี่ยนความหยาบกระด้างในจิตใจของฉันให้ตอบรับคุณอย่างเต็มใจ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าฉันรักคุณหรือไม่แต่เมื่อปราศจากคุณแล้วคนอื่นๆในชีวิตก็หมดความหมายไปโดยสิ้นเชิง นอกเสียจากคนเดียวปุรณิน เสียงสวบสาบดังขึ้นข้างหลังใครคนหนึ่งในชุดสูทสีดำ สวมหมวกปีกกว้างเดินผ่านปลวีไปวางช่อดอกไม้อันเป็นกล้วยไม้ช่อยาวสีขาวเคียงข้างดอกไม้ของปลวีแล้วยืนสงบประสานมือไว้ข้างหน้าครู่หนึ่งจึงเอ่ยโดยไม่หันกลับมา ฉันพูดถูกไหม ผิดถนัด ลีเมยักไหล่หันหน้ากลับมาผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าสวยเด่นงดงามเหมือนนางฟ้าจุติมาบนพื้นโลกเวลาที่ผ่านไปราวกับจะเพิ่มความผุดผาดให้ปลวีมากขึ้นเป็นทวีคูณ ลีเมซึ่งเป็นผู้หญิงด้วยกันยังอดตะลึงไม่ได้ ฉันก็แค่เดาเอาเท่านั้นแต่ที่เดาไม่พลาดคือฉันแน่ใจว่าจะต้องได้พบเธอที่นี่น้องชายฉันไม่ได้โชคร้ายจนเกินไปนัก ฉันจะกลับละ เมื่อวานฉันไปเยี่ยมหลุมศพจามอนวันนี้มาหาแอนดรูถึงแม้ว่าแอนดรูเขาจะไม่ใยดีกับพี่สาวของเขาแต่ฉันก็ยังเสียใจที่เขาตายไปอย่างไม่ยุติธรรมเธอรู้ดีว่าพ่อเธอเป็นคนสั่งฆ่าเขาและทุกวันนี้ตำรวจยังจับมือใครดมไม่ได้ ปลวีชะงัก อินทวงศ์ไม่ใช่พ่อฉันฉันนึกว่าคุณรู้แล้วซะอีกเขาใช้ฉันยืมมือฉันเหมือนกับที่เขาหลอกใช้คนอื่นๆเหมือนกัน คนที่คุณควรพูดเรื่องนี้ด้วยน่าจะเป็นคุณปุรณินมากกว่ากระมังเพราะดูเหมือนว่าอินทวงศ์จะปักอกปักใจเชื่อว่าปุรณินคือปิรันลูกชายของเขาที่รอดตายจากกองไฟ ถ้าเขาเป็นลูกชายอินทวงศ์เขาก็ต้องเป็นญาติของเธอแต่ถ้าปุรณินเป็นลูกชายเจ้าสัวกับยายของขจารินเขาก็ต้องเป็นญาติของขจารินสิ่งนี้คือปริศนาที่เจ้าตัวไม่ยอมไขจนแล้วจนรอดเขากลัวที่จะต้องกลายเป็นลูกคนเลวอย่างอินทวงศ์และก็กลัวว่าจะต้องเป็นญาติกับผู้หญิงที่เขารัก แต่บางทีปุรณินอาจหาทางออกอย่างอื่นก็ได้ ปลวีหยุดกึกทันที คุณหมายความว่ายังไง ปุรณินอาจลืมทั้งอินทวงศ์และขจารินเพราะตอนนี้เขามีผู้หญิงคนใหม่มาอยู่ที่บ้านหล่อนชื่อเมวลี ในว่ารักขจารินนักหนาเขาจะทิ้งเด็กบ้องบ้องคนนั้นไปง่ายๆอย่างนั้นหรือ ลีเมพยักหน้าแต่ในตามีแววยิ้ม ก็คงงั้นมั้งแม่เมวลีก็แสดงออกชัดเจนว่าชอบปุรณินตามเขาแจไม่ยอมปล่อยเลยปุรณินก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนวันหนึ่งก็คงใจอ่อน ดีเมเดินเข้ามาใกล้ปาลวี เธอกับฉันเราก็ไม่ได้เป็นศัตรูกันนานๆเจอกันทีจิบน้ำชาคุยกันเรื่องความหลังหน่อยเป็นไงหรือเธออยากไปเยี่ยมฉันที่บ้านบ้างก็ได้ปุรณินคงดีใจที่ได้พบเธออีกครั้ง ปาลวีนิ่งไปนานก่อนเอ่ยเสียงเบาแต่หนักแน่น ตกลง